เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ น้องกับพี่พาดค่ะ เราได้นั่ง Uber Boat นะคะ ในแม่น้ำเทมส์ค่ะ จากบ้านของเพื่อนแถวแถววันสเวิร์ธเพื่อที่จะไปที่ Waterloo Station นะคะ และเราก็ผ่านที่นี่นะคะ แล้วเราก็ดูเอ๊ะที่นี่มันตึกอะไรมันสวยมาก ๆ เลย ซึ่งเรียกว่า Battersea Power Station ค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ ตึกนี้เคยถูกใช้ในการเป็นเหมือนอุตสาหกรรมนะคะ สร้างพลังงานนะคะ เป็นเหมือน power station ค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้เป็นเวลาหลายปีมาก ๆ เลยค่ะ จนเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ที่นี่ค่ะ Battersea Power Station นะคะ ก็ได้กลายเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีการเชื่อมกับตัว Underground Station นะคะ จาก Northern Line มาถึง Battersea Station วันนี้เรามากันในวันที่ 1 มกราคมนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมายมาเดิน shopping นะคะ แล้วอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านในค่ะ สวยงามมาก ๆ เลย มีร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่ Battersea Power Station ก็เลยกลายเป็นที่ Hangout แห่งใหม่นะคะ ที่แบบว่า hip up and coming มาก ๆ เลย แล้วก็พื้นที่บริเวณของ Battersea เนี่ยก็ได้ถูกบูรณาการไปด้วยนะคะ มีทั้งอพาร์ตเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่มาสร้างขึ้นใหม่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะสำหรับคนไหนที่ได้มาเที่ยวที่ลอนดอนนะคะ แล้วอยากจะมองหาสถานที่indoor โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฝนตกนะคะ ก็เหมาะมาก ๆ เลยที่จะแวะมาเดินกันที่ Battersea Power Station ค่ะ